พุทธวงศ์ พุทธวงศ์ว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้า 25 พระองค์ มี 25 เรื่องคือ ทีปังกรพุทธวงศ์ 1 ทีปังกรพุทธวงศ์ 2 โกธัญญพุทธวงศ์ 3 มังคละพุทธวงศ์ 4 สุมนทพุทธวงศ์ 5 เรวตะพุทธวงศ์ 6 โสภิตะพุทธวงศ์ 7 อโนมทัสสีพุทธวงศ์ 8 ปทุมพุทธวงศ์ 9 นารทพุทธวงศ์ 10 ปทุมุตตรพุทธวงศ์ 11 สุเมธพุทธวงศ์ 12 สุชาตะพุทธวงศ์ 13 ปิยทัสสีพุทธวงศ์ 14 อัฏฐทัสสีพุทธวงศ์ 15 ธรรมทัสสีพุทธวงศ์ 16 สิทธัตถพุทธวงศ์ 17 ติสสพุทธวงศ์ 18 ปุสสพุทธวงศ์ 19 วิปัสสีพุทธวงศ์ 20 สิขีพุทธวงศ์ 21 เวสสภูพุทธวงศ์ 22 กุสันทพุทธวงศ์ 23 โกนาคมพุทธวงศ์ 24 กัสสปะพุทธวงศ์ 25 โคตมะพุทธวงศ์ เนื่องจากพระประวัติของพระพุทธเจ้ามีความสำคัญ จึงจะนำพระประวัติตามที่สรุปไว้ในบทนำพระไตรปิฎกฉบับไทย ฉบับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาเสนอไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาดังต่อไปนี้ 1. ทีปังกรพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระพุทธประวัติพระทีปังกรพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคทรงเล่าว่า นับถอยหลังจากกัปนี้ไปสี่อสงไขยแสนกัป พระทีปังกรพุทธเจ้าประสูติ ณ กรุงรัมมวดี พระชนกพระนามว่าพระสุเทพ พระชนนีพระนามว่าสุเมธา มเหสีพระนามว่าปทุมมา โอรสพระนามว่าอสุภขันธกุมาร ครองฆราวาสอยู่ 10,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ จึงออกผนวชด้วยราชพาหนะคือช้าง บำเพ็ญเพียรอยู่ 10 เดือน จึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นไม้เลียบ พระสุมังคละเถระ และพระติสสะเถระเป็นคู่อัครสาวก พระสาคตเถระเป็นพุทธอุปัฏฐาก พระนันทาเถรีและพระสุนันทาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา ตปุสสะอุบาสกและภัลลิกะอุบาสกเป็นอัครอุปัฏฐาก เป็นคู่อัครอุปัฏฐาก สิริมาอุบาสิกาและโสนาอุบาสิกาเป็นคู่อุปัฏฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุ 100,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณนั้น ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้นพระองค์เกิดเป็นสุเมธดาบสได้อุทิศชีวิตทอดร่างกายพระองค์เป็นสะพานให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เหยียบข้ามไป และได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 2 โกณฑัญญพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระประวัติของพระโกณฑัญญพุทธเจ้าทรงเล่าว่า นับถอยหลังจากกัปนี้ไป 3 อสงไขยแสนกัป พระโกณฑัญญพุทธเจ้าประสูติในกรุงรัมมวดี พระชนกพระนามว่าพระเจ้าสุนันทะ พระชนนีพระนามว่า พระนางสุชาดา พระมเหสีพระนามว่าพระนางรุจิเทวี พระโอรสพระนามว่าวิชิตเสนกุมาร ครองฆราวาสอยู่ 10,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่จึงออกผนวชด้วยราชพาหนะคือรถ ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ 10 เดือน จึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ภายใต้ต้นสาลกัลยาณี ไม้ขาท่าน พระภัททเถระและพระสุภัททเถระเป็นคู่อัครสาวก พระอนุรุทธเถระเป็นพุทธอุปถาก พระติสสาเถรีและพระอุปติสสาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา โสณอุบาสกและโสปโสณอุบาสก โสณอุบาสกและอุปโสณอุบาสกเป็นคู่อัครอุปถาก นันทาอุบาสิกาและสิริมาอุบาสิกาเป็นคู่อุปัฏฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุ100,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนประมาณเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้น พระองค์เกิดเป็นกษัตริย์พระนามว่าวิชิตตาวีได้ถวายทานอันปาณีต และได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหลัง 3. มังคละพุทธวงศ์ว่าด้วยประวัติพระพุทธของพระมังคละพุทธเจ้า ทรงเล่าว่านับถอยหลังจากกัปนี้ไป2 อสงไขยแสนกัป ในกัปนี้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นสี่พระองค์คือ พระมังคละพุทธเจ้า พระสุมนทพุทธเจ้า พระเรวตะพุทธเจ้า พระโสภิตพุทธเจ้า พระมงคลพุทธเจ้า ประสูติในกรุงอุตระ พระชนกพระนามว่าอุตระ พระชนนีพระนามว่าอุตรา พระมเหสีพระนามว่ายสวดี พระโอรสพระนามว่าสีวละ ทรงครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่ จึงเสด็จออกผนวชด้วยพาหนะคือม้า ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่8 เดือน จึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ภายใต้ต้นกากะทิง พระสุเทวเถระและพระธรรมเสนเถระเป็นคู่อัครสาวก พระปาลิเถระเป็นพุทธอุปถาก พระศีลววาเถรี และพระโอโสกาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา นันทอุบาสกและวิสาข อุบาสกเป็นคู่อัครอุปถาก อนุลาอุบาสิกาและ สุมนาอุบาสิกาเป็นคู่อัครอุปถายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 90,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมาอายุเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้นพระองค์เป็นพราหมณ์ชื่อสุรุจิได้ฟังธรรมเทศนาให้ทานรักษาศีล และได้รับพยากรณ์ว่าจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหลัง 4. สุมนพุทธวงศ์ว่าด้วยประวัติของพระสุมนพุทธเจ้าทรงเล่าว่านับถอยหลังจากกัปนี้ไป2 อสงไขยแสนกัป พระสุมน พุทธเจ้าประสูติในกรุง เมขลา พระชนกพระนามว่าพระเจ้าทัตตะ พระชนนีพระนามว่าสิริมา พระมเหสีพระนามว่า วาวพังสกี พระโอรสพระนามว่าอนุปมะ ทรงครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่จึงออกผนวชด้วยราชพาหนะ คือช้างบำเพ็ญเพียร บารมีอยู่10 เดือนจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นกากะทิง พระสมณเถระและพระภา วิ ตัตตเถระเป็นคู่อัครสาวก พระอุเทนเถระเป็นพุทธอุปถาก พระโสนาเถรีและพระอุป โส เถรีเป็นคู่อัครสาวิกา วรุณอุบาสิกาและ สารณอุบาสกเป็นคู่ อุปถาก อุปถากจาราอุบาสิกาและ อุปจาราอุบาสิกาเป็นคู่ อุปถายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 90,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้นพระองค์เกิดเป็นพญานาคชื่ออตุระได้บำรุงพระพุทธเจ้าด้วยดนตรีทิพย์ และได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 5. เรวตพุทธวงศ์ว่าด้วยประวัติพระพุทธเจ้า ว่าด้วยประวัติของพระเรวตะพุทธเจ้าทรงเล่าว่านับถอยหลังจากกัปนี้ไป2 อสงไขยแสนกัป พระเรวตะพุทธเจ้าประสูติในกรุงสุธัญญกะพระชนกพระนามว่าพระเจ้าวิปุละพระชนนีพระนามว่าพระนางวิปุละพระมเหสีพระนามว่าสุทัสสนาพระโอรสพระนามว่า วรุณะ ทรงครองฆราวาสอยู่ 6,000 ปีทรงเห็นนิมิตสี่จึงออกผนวช ด้วยราชพาหนะ คือรถบำเพ็ญเพียรอยู่7 เดือนจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ภายใต้ต้นกากะทิง พระวรุณเถระและพระพรหม เถระเป็นคู่อัครสาวก พระสัมภวะเถระเป็นพุทธอุปถาก พระภัททเถรีและพระสุภัททเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา วรุณอุบาสกและ สารพะ อุบาสกเป็นคู่อัคร อุปัฏฐากปาลาอุบาสิกาและอุปาลาอุบาสิกาเป็นคู่ อัครอุปัฏฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 60,000 ปีและพระองค์ก็มี พระชนมายุประมาณเท่านี้ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้นพระองค์เป็นพราหมณ์ชื่ออติเทพ ได้สนทนาธรรมและถวายทานและได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 6. โสภิต พุทธวงศ์ว่าด้วยประวัติของพระโสภิตพุทธเจ้าทรงเล่าว่า นับถอยหลังจากกัปนี้ไป2 อสงไขยแสนกัป พระโสภิตพุทธเจ้าประสูติในกรุง สุ ธรรมา พระชนกพระนามว่า สุธรรมพระชนนีพระนามว่าสุธรรมา พระ มเหสีพระนามว่า มะลิมะกิลาพระโอรสพระนามว่าสีหะครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปีทรงเห็นนิมิตสี่จึง เสด็จออกจากปราสาทไปบวชบำเพ็ญบารมี 7 วันได้ฌานสี่ ต่อมา ต่อจากนั้นไปบำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้ภายใต้ต้นกากะทิง พระอัสสมะเถระและพระสุเนตะเถระเป็นคู่อัครสาวก พระอโนมะเถระเป็นพุทธอุปถาก พระนกุลาเถรีและพระสุชาดาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา รัมมอุบาสกและสุเนตะอุบาสกเป็นคู่อัครอุปถาก นกุลาอุบาสิกาและจิตตาอุบาสิกาเป็นคู่อุปายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 90,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้นพระองค์เป็นพราหมณ์ชื่อว่าสุชาตะได้ถวายทานจนเพียงพอและได้รับพยากรณ์ว่า จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 7 อโนมทัสสีพุทธวงศ์ ว่าด้วยประวัติของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า ทรงเล่าว่า นับถอยหลังจากกัปนี้ไปหนึ่งอสงไขยแสนกัป พระอโนมทัสสีพุทธเจ้าประสูติในกรุงจันทวดี พระชนกพระนามว่ายสวา พระชนนีพระนามว่ายโสธรา พระมเหสีพระนามว่าสิริมา พระโอรสพระนามว่าอุปสารา ครองฆราวาสอยู่ 10,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่จึงออกผนวชด้วยราชพาหนะคือวอทอง บำเพ็ญเพียรอยู่ 10 เดือนจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นรกฟ้า พระนิสภเถระและพระอโนมเถระเป็นคู่อัครสาวก พระวรุณเถระเป็นพุทธอุปถาก พระสุนทราเถรีและพระสุมนาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา นันทิวัฒนะอุบาสกและสิริวัฒนะอุบาสกเป็นคู่อัครอุปถาก อุปลาอุบาสิกาและปทุมาอุบาสิกาเป็นคู่อัครอุปฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 100,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้นพระองค์เกิดเป็นยักษ์มีฤทธิ์มาก มีจิตศรัทธาได้ถวายทานเป็นอันมาก และได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 8 ปทุมพุทธวงศ์ว่าด้วยพระประวัติของพระปทุมพุทธเจ้า ทรงเล่าว่านับถอยหลังจากนี้ไป 100,000 กัป พระปทุมพุทธเจ้าประสูติในกรุงจัมปกะ พระชนกพระนามว่าอัสมะ พระชนนีพระนามว่าอสมา พระมเหสีพระนามว่าอุตรา พระโอรสพระนามว่ารัมมะ ครองฆราวาสอยู่ 10,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่ จึงเสด็จออกผนวชด้วยราชพาหนะคือรถ บำเพ็ญเพียรอยู่ 8 เดือน จึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นอ้อยช้างใหญ่ พระสาลเถระและพระอุปสาลเถระเป็นคู่อัครสาวก พระวรุณเถระเป็นพุทธอุปัฏฐาก พระราธาเถรีและพระสุราเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา สภิยอุบาสกและอัสมะอุบาสกเป็นคู่อุปัฏฐาก รุจิอุบาสิกาและนันทรามาอุบาสิกาเป็นคู่อัครอุปัฏฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 100,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่าในครั้งนั้น พระองค์เกิดเป็นราชสีห์ได้บำรุงพระพุทธเจ้าอยู่ 7 วัน และได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 9 นารทพุทธวงศ์ว่าด้วยพระประวัติพระนารทพุทธเจ้าทรงเล่าว่านับถอยหลังจากกัปนี้ไปประมาณ 100,000 กัป พระนารทพุทธเจ้าประสูติในกรุงธัญวดี พระชนกพระนามว่าสุเทพ พระชนนีพระนามว่าอโนมา พระมเหสีพระนามว่าวิชิตเสนา พระโอรสพระนามว่านันทุตตระ ครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่ จึงเสด็จออกผนวชด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปบำเพ็ญเพียรอยู่ 7 วัน จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นอ้อยช้างใหญ่ พระภัททสารเถระและพระชิต ตมิตตเถระเป็นคู่อัครสาวก พระวาเสฏฐเถระเป็นพุทธอุปัฏฐาก พระอุตราเถรี และภักขุณีเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา อุครินทอุบาสกและวสภะอุบาสกเป็นคู่อัครอุปัฏฐาก อินทวรีอุปาสิกาและอันทีอุบาสิกาเป็นคู่อัครอุปัฏฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 90,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณนั้นทรงเล่าต่อไปว่า ในครั้งนั้น พระองค์เป็นชฎิลมีตบะแก่กล้าได้ถวายทานแก่พระศาสดาด้วยความเคารพและได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 10 ปทุมุตตระพุทธวงศ์ว่าด้วยพระประวัติของพระปทุมมุตตรพุทธเจ้าทรงเล่าว่า ในมันทกัป นับถอยหลังจากกัปนี้ไป 300,000 กัป เป็นกัปที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติสองพระองค์ พระปทุมมุตตรพุทธเจ้า ประสูติในกรุงหงสาวดี พระชนกพระนามว่าอานันทะ พระชนนีพระนามว่าสุชาดา พระมเหสีพระนามว่าสุรทัตตา พระโอรสพระนามว่าอุตตระ ครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสี่จึงเสด็จออกจากปราสาท เลื่อนลอยไปบำเพ็ญเพียรอยู่ 7 วันจึงได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นสน พระเทวินเถระและพระสุชาตเถระเป็นคู่อัครสาวก สุมนเถระเป็นพุทธอุปัฏฐาก พระอมิตตาเถรีและพระอัสมาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา อมิตอุบาสกและติสสะอุบาสกเป็นคู่อัครอุปัฏฐาก อัฏฐาอุบาสิกาและสุจิตตาอุบาสิกาเป็นคู่อัครอุปัฏฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 100,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่า ในครั้งนั้นพระองค์เป็นชฎิลชื่อรัตถิกะ ได้ถวายผ้าและภัตตาหาร ได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลภายหน้า 11 สุเมธพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระประวัติของพระสุเมธพุทธเจ้าทรงเล่าว่าในมันทกัป พระสุเมธพุทธเจ้า เมธพุทธเจ้าประสูติในกรุงสุทัศนะ พระชนกพระนามว่าสุทัตตะ พระชนนีพระนามว่าสุทัตตา พระมเหสีพระนามว่าสุมนา พระโอรสพระนามว่าปุนันทะ ครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี ทรงเห็นนิมิตสีจึงเสด็จออกผนวชด้วยราชพาหนะคือช้าง บำเพ็ญเพียรอยู่ 8 เดือนจึงได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าภายใต้ต้นสะเดา พระสมณเถระและพระสัมภกามเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระสาครเถระเป็นพุทธอุปถาก พระรามาเถรีและพระสุรามาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา พระอุรุเวลาอุบาสกและยสวาอุบาสกเป็นคู่อุปัฏฐาก ยโสธราอุบาสกและสิริมาอุบาสิกาเป็นคู่อัครอุปัฏฐายิกา ในกัปนี้มนุษย์มีอายุขัย 90,000 ปี และพระองค์ก็มีพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงเล่าต่อไปว่า ในครั้งนั้นพระองค์เป็นมาณพชื่ออุตตระ ได้ถวายทรัพย์ที่มีไว้ในเรือนประมาณ 80 โกฏิ แล้วออกผนวชได้รับพยากรณ์ว่าจะได้มาตรัส